สมเด็จพระราชาธิบดีซัลมานบินอับดุลอาซิซอัลซาอูดแห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียกรุงริยาด ในโอกาสวันชาติของราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียหม่อมฉันมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวซาอุดีอาระเบียประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองสืบไป เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่ปัจจุบันเราได้เห็นเป็นที่ปรากฏแล้วว่าศักราชใหม่แห่งความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างราชอาณาจักรไทยและซาอุดีอาระเบียได้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งหม่อมฉันเชื่อมั่นว่าด้วยการสนับสนุนของฝ่าพระบาทไมตรีจิตมิตรภาพระหว่างประเทศเราทั้งสองจะยังคงกระชับแน่นแฟ้นและเจริญงอกงามกอบกับความเชื่อมั่นและความเข้าใจต่อกันอันเป็นฐานรากแห่งมิตรภาพระหว่างกันจะช่วยสร้างโอกาสเพิ่มขึ้นในการพัฒนาความเป็นหุ้นส่วนและความร่วมมือให้เข้มแข็งสืบไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว